มาติดตามข่าวเด่นในรายการข่าวท้องถิ่นวันนี้กันนะครับ โดยชาวบ้านได้มีการรวมตัวกันยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ คัดค้านเรื่องการทำฟาร์มหมูยักษ์ครับ โดยชาวบ้านกว่า สองร้อย คนจาก สี่ หมู่บ้านในตำบลตลาดแร้ง อำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิครับ ได้มีการรวมตัวกันที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดชัยภูมิ เพื่อเรียกร้องให้นายอนันต์นาคนิยมผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิทำการสั่งยุติการก่อสร้างฟาร์มสุกรขนาดใหญ่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ตัว ที่ยังขาดความชัดเจนในเรื่องของการทำประชาคมหมู่บ้าน และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งกลิ่นเหม็น น้ำเสีย และการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตดั้งเดิมของชุมชน โดยนายบัลลังก์ไวทศิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงมารับหนังสือร้องเรียนและเปิดโต๊ะพูดคุยเจรจารับฟังปัญหาจากตัวแทนชาวบ้านนานกว่า สอง ชั่วโมงครับ หลังจากการหารือจังหวัดชัยภูมิก็ได้ข้อสรุปว่าจะมีการจัดตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดตามที่ชาวบ้านร้องเรียนโดยทางคณะกรรมการชุดนี้ก็จะต้องมีชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมเข้าร่วมเป็นกรรมการด้วยครับคณะทำงานก็จะใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วันในการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดเพื่อสรุปผลว่าจะเห็นควรให้ยุติข้ออนุญาตดังกล่าวหรือไม่ครับ